สวัสดีครับ กับผมนายอภิชาติจันเทวา ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ อายุ ยี่สิบสาม ปี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานภาพโสด ความสามารถพิเศษนะครับ ทำพานบายศรี งานดอกไม้ใบตอง แล้วก็งานประดับผ้าในพิธีต่างๆ และการทอผ้าลายลูกแก้ว ผ้าถุงลายต่างๆ อีกทั้งยังเป็นผู้นำทางด้านพิธีทางพระพุทธศาสนาหรือมัคคทายก แล้วก็ทำการเกษตร การปลูกผักสวนครัว แล้วก็ทำนาครับผม ครับ นอกจากที่ผมเป็นอาสาพัฒนาชุมชนแล้วนะครับ ผมยังทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับ คือเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม เป็นคณะกรรมการวัด เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน และเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา นอกจากการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ของอชสิบประการแล้วนะครับ ผมยังยึดหลักการทำงานคือการครองตน ครองคน และครองงาน หลักการครองตนนะครับ คือผมดำรงชีวิตโดยการพึ่งตนเอง เพราะผมเป็นเสาหลักของครอบครัว ตั้งแต่อายุ สิบ ปีนะครับ ต้องดูแลคนในครอบครัวคือตายายและแม่ ต้องขยันหมั่นเพียร มีความมานะขยันทำงานเก็บเงิน เพื่อหาเงินมาจุนเจือคนในครอบครัวด้วยอาชีพที่สุจริต และยังร่วมกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และได้เป็นผู้นำประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาก็คือเป็นมัคคทายก หลักการครองคนนะครับ ร่วมกิจกรรมในชุมชน ทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานอาสาสมัครสาธารณสุขอสม งานวัด งานโรงเรียน หรืองานในชุมชนต่างๆ จนได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ หลักการสุดท้ายนะครับ หลักการครองงาน งานที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นงานในหน้าที่คือผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน หรืองานต่างๆในชุมชน ผมสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมาย ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ได้ครับ ที่ผมนะครับได้เข้ามาเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ เริ่มต้นจากนะครับ การที่ผมได้มีส่วนในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ในชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาชุมชน การออกพื้นที่ในชุมชนนะครับ การตรวจเยี่ยมครัวเรือนผู้สูงอายุ ครัวเรือนผู้พิการนะครับ และร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชนนะครับ และได้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะครับ ในชุมชนหลายอย่างนะครับ จนได้รับการคัดเลือกจากเวทีประชาคมในระดับหมู่บ้าน ระดับตำบลนะครับ ให้ผมได้เข้ามาทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจนถึงทุกวันนี้ครับ ครับสำหรับความรู้สึกนะครับ ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับ ที่ได้เข้ามาเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ ได้มีส่วนในการจัดเก็บข้อมูลจปฐ ได้มีส่วนในการขับเคลื่อนชุมชน การแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน และการส่งเสริมอาชีพในชุมชนนะครับ ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับ ถึงแม้จะเป็นงานที่แทบจะไม่มีค่าตอบแทนเลย หรือมีค่าตอบแทนน้อยนะครับ แต่ผมก็มีความภาคภูมิใจนะครับ และยินดีที่จะปฏิบัติหน้าที่ของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนให้ดีที่สุดครับผม สำหรับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ เพื่อลดรายจ่ายในการซื้อของมาประกอบอาหารนะครับ พืชผักในบ้านของผมนะครับ จะมีผักที่ใช้ในการประกอบอาหารเป็นประจำนะครับ คือพริก มะเขือ ข่า ตะไคร้ มะกรูด มะนาว และผักต่างๆ มากกว่า สามสิบ ชนิดนะครับ ครับสำหรับคติประจำใจในการดำรงชีวิตนะครับ ที่ผมยึดใช้มาโดยตลอดนะครับ คือการเก็บเกี่ยว เก็บกำ จดจำ และนำไปประยุกต์ใช้นะครับ คือการเก็บเกี่ยวความรู้เสาะแสวงหาความรู้ต่างๆนะครับ ที่ตนเองยังไม่รู้นะครับ จดจำเอาความรู้ในเรื่องต่างๆนะครับ แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับผม ขอบคุณครับ
บำรุงสุขกันทั่วที พี่น้องท้องถิ่นไทย